สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่จอดเฉยๆนะครับ แล้วอยาก มี เขาเรียกว่า อยากหาเงินนะครับ แบบจอดเฉยๆ สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ ก็จะมาแนะนำในเรื่องหา สีนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำ ให้ทุกคนทำตามนะครับ ก็ เราก็เข้าไปที่ตลาดนะครับ หาพิมพ์ว่าโลกก็ได้ฮะ มันชื่ออะไรโลกปะ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ กล่องสมบัติ กล่องสมบัตินะครับ เราก็ซื้อมาฮะ เราจะใช้อยู่ประมาณสัก ลงทุนสัก ดูนะ 40,000 นะ 80,000 แสน แสน หมดเลยแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 4 โอเคครับ ต่อไปเราก็จะซื้อตัว นี้นะครับ เพื่อจะทำในการบินนะครับ วิธีหาเงินง่ายๆนะครับทุกคน เราจะมาบิงสีกันนะครับ ก็ใช้ไปเลยครับ ก็ได้กบนะฮะ อันนี้เราโชคร้ายนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ <laughs> ลุยต่อ เราได้สีแล้ว แล้วก็ไปดูสีในตลาดว่า สีนี้มันแพงไหมนะครับ เราค่อยดูทีเดียวนะ เราบิงต่อเลยฮะ เราซื้อสมุดก่อนนะครับ ก็ถึงว่างบน้อยนะครับ เราได้สี ก็นี้น่าจะแพงอยู่นะ มันเป็นสีขาวปะ ดูกัน อ๋อ ดูไงวะเนี่ย อ๋อ สีขาวทุกคน แจ่มเลยแจ่ม โอเค น่าจะขายแพงอยู่สีนี้ ไปฮะต่อ ได้กบนะครับทุกคนไม่เป็นไร ได้กี่อันนะใน3อัน อ้าวโดนปล้น โอเคแล้วเราก็ไปซื้อเพิ่มนะครับ ซื้ออะไรทับทิมนะ ทับทิมกับ เรามีไข่มุกอยู่ เอาแค่นี้ก็ได้ แล้วก็มรกต แล้วก็ซื้อของถูกๆนะครับไม่ต้องซื้อแพงๆ แล้วก็บิงต่อทุกคน โอ้มันให้หนูมาฮะไม่เป็นไรครับทุกคนเราก็ลุยต่อ อาจจะครบช่องแล้วนะ สีนี้เหมือนจะไม่ค่อยแพงนะ ไป ได้มาทั้งหมด3สีนะฮะ แล้ว ก็มาดูสีกันทุกคนแพงไหม ไป สีนี้เหมือนจะไม่มีด้วยนะมีเปล่า มีเปล่า พิมพ์นี่แหละ มีนะ เราก็ได้กำไรแล้วทุกคน สีขาวแพงนะ800,000เลยนะ เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่ประมาณ200,000ป่ะ ถือว่ากำไรนะทุกคน นี่นะครับ จอดเฉยๆให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ สีโก โอ้สีนี้แพงเฉย แพงจริงป่ะ สีนี้น่าจะถูก มันถูกจริงวะเนี่ย สีนี้ถูกนะ ก็ถือว่ากำไรนะครับทุกคน ถ้าว่างๆไม่ทำอะไรก็ บิงสีเล่นก็ได้ฮะ เรากำไรแล้ว ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ไปลอง ลุยกันได้ ส่วนเครื่อง 2.8 วันนี้ผมได้ทำการบิงมาแล้วครับ ก็วนทั้งหมด เขียวไปเขาเรียกว่าฟ้าไป ยูนิคนะครับ วนมา3รอบครับ วนไปสีเขียว เราก็ได้เครื่องนี้มาครับ รีออฟไปประมาณ4รอบนะครับ ใช้งบอยู่ประมาณ ถ้ารวมถ้าวันนี้นะ อยู่ประมาณ 38M ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้นะ เพราะเมื่อวานเราไม่ต้องไปนับมัน ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะไปหาเครื่อง 2.6 กับ 2.7 นะครับ มีคนขอมา ก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ครับ พูดคุยกันได้ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับผม ก็ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม สวัสดีครับผม